NissanNavara สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุด ถือเป็นก้าวสำคัญของทาง Nissan ในกลุ่มรถกระบะขนาดกลาง ที่ตลาดโลกกำลังจับตามองอยู่ตลอดเวลา เพราะตลาดรถกระบะไม่เพียงแต่เติบโตในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ออสเตรเลียและตะวันออกกลางเท่านั้นแต่ยังเป็นรถที่มีบทบาท ในทวีปอเมริกาและแอฟริกาการที่ Nissan เลือกเปิดตัว Navara รุ่นปรับโฉมใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่เรื่องธรรมดาแต่เป็นการวางยุทธศาสตร์ ระยะยาวเพื่อตอกย้ำความเชื่อมั่นในชื่อเสียงของ Navara ที่มีมานานหลายทศวรรษในประเทศไทย Navara เองแม้ยอดขายอาจจะไม่หวือหวาเท่ากับ โตโยต้า Hilux Revo หรือ Isuzu D-Max แต่ก็ถือว่าเป็นกระบะที่มีฐานแฟนเหนียวแน่น โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการความทนทานดีไซน์บึกบึน และสมรรถนะเครื่องยนต์ที่แข็งแกร่งเมื่อก้าวเข้าสู่รุ่นปี สองพันยี่สิบหก Navara ได้รับการออกแบบใหม่ ให้มีความล้ำสมัยมากขึ้นโดดเด่นในเรื่องเส้นสายที่แข็งแรงและดุดันกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ออกแบบในสไตล์ วี เอ็ม โอ ที ไอ โอ เอ็น อันเป็นเอกลักษณ์ของ Nissan แต่ถูกตีความใหม่ ให้มีมิติและความหรูหรามากกว่าเดิมไฟหน้าเลดแบบเมทริกซ์พร้อมดีไซน์โฉบเฉี่ยว ช่วยยกระดับภาพลักษณ์ให้ทันสมัย และสปอร์ตขึ้นบริเวณกันชนหน้ามีการ ปรับองศาเพื่อให้ได้มุมเผชิญอุปสรรคที่ดีขึ้นสำหรับสายออฟโรดในขณะเดียวกัน ก็ยังผสมผสานกับการใช้งานในเมืองได้อย่างลงตัว ด้านข้างของตัวรถ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก ยังคงความแข็งแกร่งของโครงสร้างและ ladder frame อันเป็นหัวใจสำคัญของกระบะที่ต้องรองรับงานบรรทุกหนัก และการใช้งานสมบุกสมบันลายเส้นที่วิ่งผ่านจากฝากระโปรงถึงท้ายรถถูกออกแบบ ให้ดูชัดเจนยิ่งขึ้น เพิ่มความบึกบึน และยังช่วยเรื่องแอโรไดนามิก เพื่อการประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้นล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ขนาด สิบแปด ยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยมาพร้อมยาง All Terrain สำหรับสาย ลุยหรือ Heavy Terrain สำหรับสายใช้งานในเมือง และเดินทางไกลด้านท้ายมีการปรับปรุงฝาท้ายใหม่ ให้มีระบบช่วยผ่อนแรงเปิด ปิดได้ง่ายขึ้นแม้ใช้มือเดียวไฟท้ายเลดรูปทรงทันสมัยสอดรับกับดีไซน์ด้านหน้าทำให้รถทั้งคันมีเอกลักษณ์แบบสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นกระบะท้ายเองยังมีการเสริมวัสดุกันรอย และเพิ่มจุดยึดสัมภาระมากขึ้น เพื่อรองรับการใช้งานทั้งเชิงพาณิชย์ และเชิงไลฟ์สไตล์เข้าสู่ภายในห้องโดยสาร NissanNavara สองพันยี่สิบหก ถือว่ามีการยกระดับครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เปิดตัวมาวัสดุที่ใช้มีความพรีเมียมมากขึ้นแผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบใหม่ ทั้งหมดติดตั้งหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบบเสียงคุณภาพสูงที่ได้รับการปรับจูนจาก Bose สำหรับรุ่นท็อปเบาะนั่ง Zero Gravity อันเป็นเอกสิทธิ์ของ Nissan ยังคงอยู่ และพัฒนาต่อให้มีความสบายมากขึ้น รองรับทั้งการเดินทางระยะไกล และการใช้งานประจำวัน ห้องโดยสารตอนหลังถูกออกแบบให้กว้างขึ้น โดยเฉพาะพื้นที่วางขา และความสูงจากพื้นถึงเพดานทำให้ผู้โดยสารด้านหลังนั่งสบายมากกว่ารุ่นก่อนมีช่องแอร์แยกสำหรับผู้โดยสารตอนหลังรวมถึงพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ซี หลายตำแหน่งตอบโจทย์การใช้งานยุคดิจิทัล การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารดีขึ้นกว่าเดิมชัดเจน ด้วยการใช้กระจก acoustic glass และการเสริมฉนวนกันเสียงรอบคันทำให้ Navara สองพันยี่สิบหก ให้บรรยากาศใกล้เคียงกับ เอส ยู วี หรูมากกว่ากระบะทั่วไป ทางด้านเครื่องยนต์ Navara สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับขุมพลังดีเซล สองจุดสาม ลิตรเทอร์โบคู่ที่ได้รับการปรับจูนใหม่ ให้แรงขึ้นและสะอาดขึ้นตามมาตรฐานยูโร หก ดี ให้กำลังสูงสุด ประมาณ สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดมหาศาลกว่า ห้าร้อย นิวตันเมตร ซึ่งตอบโจทย์ทั้งงานบรรทุกงานลากจูง และการขับขี่ทางไกลนอกจากนี้ยังมีทางเลือกเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ สองจุดห้า ลิตรรุ่นใหม่ที่ Nissan พัฒนาให้มีสมรรถนะสูงแต่ยังคงความประหยัดน้ำมันและข่าวที่น่าสนใจคืออาจมีเวอร์ชันไฮบริดเข้ามาเสริมทัพเพื่อตอบโจทย์ตลาดที่กำลังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม ระบบส่งกำลังมีทั้งเกียร์ธรรมดา หก จังหวะ และเกียร์อัตโนมัติ เก้า จังหวะที่ถูกปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหล และตอบสนองเร็วขึ้นระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ สอง ดับเบิลยู ดี และ สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบเช่น Normal Sport Off-Road Tow และ Snow เพื่อให้ผู้ขับเลือกตามสภาพถนน และภารกิจที่ต้องการการปรับจูนช่วงล่างใหม่ ยังช่วยเพิ่มความนุ่มนวลในการขับในเมืองขณะเดียวกัน ก็ยังคงความแข็งแกร่งในการลุยเส้นทางทุรกันดาร ความปลอดภัยถือเป็นอีกจุดที่ Nissan เน้นอย่างมาก ใน Navara สองพันยี่สิบหก เพราะนอกจากโครงสร้างที่แข็งแรง และระบบถุงลมรอบคันแล้ว ยังมาพร้อมเทคโนโลยี Nissan Intelligent Mobility เช่น ระบบเตือนการชนด้านหน้าอัตโนมัติ ระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อม Stop Go ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับวัตถุ และคนเดินถนนรอบคันระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแบบ Intelligent Area View Monitor ที่มาพร้อมฟังก์ชัน Off-Road Monitor ให้ผู้ขับเห็นอุปสรรคบนทางขรุขระได้ชัดเจน เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดเช่น Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก Ford Ranger และ Mitsubishi Triton รุ่นใหม่ Navara ถือว่ามีจุดแข็งในเรื่องความสมดุล ระหว่างความหรูหราความสะดวกสบาย และสมรรถนะการใช้งานจริงแม้ในบางด้านอย่างเครือข่ายบริการหลังการขายอาจยังไม่ครอบคลุมเท่ากับ Toyota หรือ Isuzu แต่ Nissan พยายามเร่งขยายบริการและเพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้าไทยมากขึ้น อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือการออกแบบของ Navara สองพันยี่สิบหก ที่สามารถตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ที่ไม่ได้ใช้รถกระบะเพียงเพื่อการทำงานแต่ยังมองหาความเป็นไลฟ์สไตล์รถ ที่สามารถใช้เดินทางกับครอบครัวไปเที่ยวหรือแม้กระทั่งปรับแต่งให้เป็นรถออฟโรดเต็มรูปแบบการที่ Nissan เลือกใส่ดีไซน์ภายในหรูหรา และเทคโนโลยีล้ำสมัย จึงเป็นการวางตำแหน่งให้ Navara ไม่ใช่แค่รถกระบะเพื่อการทำงานแต่เป็นรถกระบะเพื่อทุกโอกาสในชีวิต ในแง่ของความคุ้มค่า Navara สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมีราคาแข่งขันได้เมื่อเทียบกับคู่แข่ง โดยเฉพาะถ้าเปิดตัวในไทยในช่วงราคาเริ่มต้นราว เจ็ดแสน ปลายถึง หนึ่งจุดสอง ล้าน ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับทั้งดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีความปลอดภัย และสมรรถนะถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าจับตามองอย่างยิ่งสำหรับใครที่กำลังคิดจะเปลี่ยนกระบะคันใหม่ โดยรวมแล้ว Nissan Navara สองพันยี่สิบหก คือการพัฒนาที่ชัดเจนทั้งภายนอกภายในเครื่องยนต์ เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยทำให้เป็นหนึ่งในกระบะที่ครบเครื่องที่สุดรุ่นหนึ่งในปี สองพันยี่สิบหก ที่จะตอบ โจทย์ทั้งผู้ใช้สายทำงานจริงจัง และผู้ใช้ที่เน้นความสะดวกสบายหรูหราในการเดินทางส่วนตัว